ค่ะ นี่จะเป็นเมนู ขนมหวาน ข้าวเหนียวเปียก ดอกอัญชันลำไยนะคะ ก็เตรียมส่วนผสม ก็จะมี ลำไย ประมาณ1ถ้วยเนี่ยค่ะ1ถ้วยใหญ่นะคะ แกะเอาเม็ดออก เอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวสาร ข้าวเหนียวนะคะ เสร็จ3/4 ลิตรค่ะ เอาแช่ ด้วยน้ำดอกอัญชันค่ะ แล้วเวลาเรา เอาไป นำไปกวน ข้าวเหนียวเปียก ก็ใช้น้ำดอกอัญชันในการกวน ข้าวนะคะ น้ำตาลทราย2ถ้วยตวงค่ะ แล้วตัดด้วยเกลือป่น 2ช้อนชานะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไย ก็จะ ราดหน้าด้วยน้ำกะทินะคะ แล้วก็ใช้ หัวกะทิ2ถ้วยตวงค่ะ เอา ตั้งไฟเคี่ยว แล้วใส่เกลือป่นลงไป ประมาณ2ช้อนชานะคะ ก็จะได้เป็น น้ำกะทิสำหรับ ราดข้าวเหนียวเปียกค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำ กวนข้าวเหนียวเปียกลำไยดอกอัญชันกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ตั้งหม้อใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ ข้าว เหนียวที่แช่น้ำดอกอัญชันลงไปค่ะ นี่เรากำลังคนข้าวเหนียวเปียก กับดอกน้ำดอกอัญชันนะคะ เมื่อข้าวสุกแล้วก็ ใส่ น้ำตาลลงไป2ถ้วยตวงกับเกลือป่น2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามลงไปด้วย ลำไยนะคะ1ถ้วยค่ะ การกวนข้าวเหนียวเปียก ก็ถ้าน้ำแห้ง แล้วก็เติมน้ำลงไป ค่อยๆเติมลงไปกวนเรื่อยๆนะคะ จนข้าวสุกค่ะ ตอนนี้เม็ดข้าวก็สุกแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้ำตาล1ถ้วยครึ่ง ถ้วยตวงนะคะ หากชอบออกหวาน มากหน่อยก็2ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาล แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ ลำไย ใส่ลำไยลงไปนะคะ กวน ต่อไป อีก ประมาณ5นาทีค่ะ ให้เนื้อลำไยสุกนะคะ การกวนข้าวเหนียวเปียกลำไยน้ำดอกอัญชันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ